เวลาเราฟังคำว่าเรียนรู้วิชาภายในเนี่ยมันมักจะเป็นปฏิบัติธรรมธรรมะหรือเหล่านั้นทั้งที แต่จริงๆมันมีความน่าสนใจอยู่อย่างนี้ครับ คำว่าปฏิบัติธรรมหรือธรรมะถ้าเรามองคำหรือความหมายของเขาให้ดีเนี่ยถ้าคำว่าธรรมมันไม่ได้แปลว่าธรรมะหรือคำสอนอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันแปลว่า ธรรมดา และธรรมชาติของชีวิตด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้เรื่องพวกนี้มันจึงไม่ใช่แค่เป็นการที่เราจะไปเข้าใจหลักสอนหรือคำสอนบางอย่าง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันคือการกลับเข้ามาเข้าใจธรรมชาติของตนเอง เช่นกันนะครับการที่เราบอกว่าเรากลับมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าให้เรามาสนใจตัวเราเป็นหลักแต่เพียงผู้เดียว แต่ผมว่ามันเหมือนการกลับเข้ามาที่ที่ฐานของชีวิตคือแค่ตัวเราตัวเราเพื่อความความเข้าใจที่ดีพอและแน่นอนที่สุดตัวเราเนี่ยครับเช่นกันเราก็เป็น สิ่งแวดล้อมเป็นบุคคลเป็นความสัมพันธ์และเป็นโลกภายนอกของคนอื่นเช่นกัน ผมว่าเบื้องปลายที่สุดของประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องนี้มันไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ของความสุขของเราครับเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุปัจจัยของความสุขของคนอื่นของใครสักคนและของสังคมด้วยนะครับผม